อันนี้เป็น ควายแม่ลูกนะคะ อันนี้เป็นแม่ของเขาอ้วนมากเลยค่ะ เขาให้ลูกมาลูกนี้ก็ออกได้ประมาณ เกือบ1 เดือนแล้วนะคะ อันนี้นะคะ ดูนะคะ ค่อนข้างน่ารักนะคะ ควายก็จะเลี้ยงง่ายในระดับหนึ่ง เพราะว่า แต่ว่าตอนกลางวันนะคะเขาไม่ชอบแดดเขาจะไม่โดนแดดนะคะ เราต้องเอาไว้ในร่มตอนกลางวันแล้วก็ให้น้ำส่วนตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นเขาก็จะออกจาก บริเวณ ร่มแล้วก็มากินหญ้านะคะ เป็นตอนที่เขากินหญ้าอย่างมีความสุขนะคะ ควายจะไม่เหมือนวัวนะคะ เพราะว่าวัวนี่เขาชอบแดด แต่ควายก็ไม่ชอบแดดนะคะ นี่ค่ะ ลูกเขานะเขาก็จะหยอกแม่เขาเห็นไหมคะ น่ารักไหมคะ เขาก็จะไปกัดตรง แล้วก็จะขอกินนมนะคะ เห็นไหมคะ เขาก็จะขอกินนมแม่เขา แล้วเขาจะไปกัดตรงบริเวณหางของแม่เขานะคะ นี่ค่ะ เป็นความน่ารัก ของวัวของควายธรรมชาติของเขานะคะ น่ารักมากค่ะ ดูสิคะ น่ารักจริงค่ะ ดูนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็น ควายที่น่ารักควายแม่ลูกนะคะ แม่เขาอ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์มากค่ะ แล้วหญ้าตรงบริเวณนี้ดูสิคะ หญ้าตรงบริเวณนี้นะคะ อุดมสมบูรณ์มากเพราะเขามีน้ำหมอกหน้าหนาวนะคะมันก็ทำให้ ค่อนข้างที่จะทำให้เขานะคะ มี หญ้าขึ้นแล้วก็เป็นอาหารได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ นี่ดูสิคะ นี่ค่ะ